แน่นอนนี่คือตัวอย่างบทพูดวิดีโอรีวิวรถยนต์บินได้ปี สองพันยี่สิบหก ความยาวประมาณ หนึ่งพัน คำสำหรับช่อง เอส เอ Car Review โดยเริ่มต้นด้วยการแนะนำช่องและจบด้วยการเชิญชวนให้กดติดตาม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอส เอ Car Review ช่องที่คุณจะได้พบกับการรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้ารถออฟโรดรถหรูหรือแม้แต่รถยนต์ที่บินได้อย่างในวันนี้ เราจะพาคุณไปรู้จักกับนวัตกรรมยานยนต์สุดล้ำที่กำลังเปลี่ยนแปลงโลกของการเดินทางอย่างสิ้นเชิง ในปี สองพันยี่สิบหก หนึ่งในเทคโนโลยีที่ถูกจับตามองมากที่สุดคือการมาถึงของรถยนต์บินได้ ซึ่งวันนี้เราจะพาคุณมาดูรีวิวรถยนต์บินได้รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการ เป็นการรวมเอาความล้ำสมัยของอากาศยานและความสะดวกสบายของรถยนต์เข้าด้วยกัน ทำให้เกิดพาหนะที่สามารถเคลื่อนที่ได้ทั้งบนถนนและในอากาศได้อย่างลงตัว ดีไซน์ภายนอกของรถยนต์บินได้รุ่นนี้ถือว่าโดดเด่นมาก รูปทรงล้ำอนาคตเส้นสายโค้งมนสไตล์แอโรไดนามิก ประตูแบบปีกกนกที่เปิดขึ้นด้านบนทำให้สะดุดตาตั้งแต่แรกเห็น โครงสร้างตัวถังผลิตจากวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ผสมอลูมิเนียม น้ำหนักเบาแต่แข็งแรงมากทำให้สามารถรองรับแรงกระแทกได้ดีขณะขึ้นบินหรือลงจอด มิติของตัวรถนั้นมีความกระทัดรัด ความยาวประมาณ ห้า เมตร ความกว้างเมื่อกางปีกอยู่ที่ประมาณ เจ็ด เมตร และสามารถพับปีกเก็บไว้เมื่อขับขี่บนถนนได้อย่างอัตโนมัติ ใช้เวลาพับกางปีกเพียงแค่ สิบ วินาทีเท่านั้นด้วยเทคโนโลยีระบบไฟฟ้าไฮบริดที่ควบคุมผ่านหน้าจอสัมผัสภายในรถ ห้องโดยสารภายในออกแบบอย่างหรูหราและล้ำสมัย เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้มีระบบระบายอากาศในตัวพร้อมหน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่ขนาด สิบห้า นิ้วแบบ โอ แอล อี ดี ที่สามารถควบคุมทั้งระบบนำทางความบันเทิงการสื่อสารและระบบบินได้จากหน้าจอนี้เพียงจุดเดียว พวงมาลัยสามารถพับเก็บเมื่อเปลี่ยนโหมดการขับขี่เป็นโหมดบิน พร้อมจอยสติ๊กสำหรับควบคุมการเคลื่อนที่ในอากาศได้อย่างแม่นยำ ขุมพลังของรถบินรุ่นนี้เป็นแบบไฮบริดไฟฟ้า ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าจำนวน สี่ ตัวติดตั้งที่แต่ละล้อสำหรับการขับขี่บนถนน พร้อมใบพัดไฟฟ้าขนาดกลางอีก สอง ตัวติดตั้งบนหลังคารถสำหรับการบินขึ้นในแนวดิ่ง รองรับระบบ วี ที โอ แอล หรือ Vertical Take Off and Landing โดยไม่จำเป็นต้องมีรันเวย์ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนความจุสูง สามารถขับขี่บนถนนได้ระยะทางประมาณ สี่ร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้ง และสามารถบินในอากาศได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ต่อรอบการชาร์จ ความเร็วสูงสุดบนถนนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร ต่อชั่วโมง ส่วนในโหมดบินสามารถทำความเร็วได้สูงสุด สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ต่อชั่วโมงที่ระดับความสูง ห้าร้อย เมตร จากพื้นดินมีระบบรักษาสมดุลอัตโนมัติขณะบิน และมีระบบนำทาง จี พี เอส พร้อมระบบตรวจจับสภาพอากาศแบบเรียลไทม์เพื่อความปลอดภัยสูงสุด ในด้านความปลอดภัยรถบินรุ่นนี้มาพร้อมระบบร่มชูชีพฉุกเฉิน ระบบเซ็นเซอร์รอบคันเพื่อหลีกเลี่ยงการชนในอากาศและบนพื้น ระบบเบรก เอ บี เอส พร้อมระบบช่วยเบรกฉุกเฉินรวมถึงกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาสำหรับช่วยจอดและขึ้นลงในพื้นที่แคบ จุดเด่นอีกอย่างของรถรุ่นนี้คือระบบสื่อสารอัจฉริยะที่สามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์สื่อสารต่างๆ ได้แบบไร้สายพร้อมระบบผู้ช่วยเสมือนจริงที่สามารถสั่งการด้วยเสียงภาษาไทยได้ และสามารถเรียนรู้พฤติกรรมของผู้ขับขี่เพื่อปรับแต่งการใช้งานให้เหมาะสมโดยอัตโนมัติ แม้ราคาของรถยนต์บินได้รุ่นนี้จะยังไม่เป็นที่เปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่คาดการณ์ว่าจะอยู่ในช่วงระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริมต่างๆ ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการยานพาหนะส่วนตัวที่สามารถหลีกเลี่ยงการจราจรในเมืองใหญ่และเดินทางระยะกลางได้อย่างรวดเร็ว สรุปแล้วรถยนต์บินได้รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ถือเป็นก้าวกระโดดครั้งสำคัญของวงการยานยนต์และการคมนาคมของโลก เป็นการรวมเอานวัตกรรมด้านการบินและการขับขี่ไว้ด้วยกันอย่างสมบูรณ์ ไม่เพียงแค่ตอบโจทย์ความสะดวกสบายและความเร็วในการเดินทาง แต่ยังมอบประสบการณ์ที่แปลกใหม่และน่าตื่นเต้นให้กับผู้ใช้งานอย่างแท้จริง หากคุณชื่นชอบการรีวิวรถยนต์ล้ำอนาคตแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง เอส เอ Car Review ของเราเพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาสุดพิเศษเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ เทคโนโลยียานยนต์ล่าสุดและการเดินทางแห่งอนาคตขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า